โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมชาวไทยทุกท่านด้วยกับผม Nonสายศิลปะนะครับ ซึ่งจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ขอประทานโทษด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาสอนพับกงจักร แบบเปลี่ยนรูปแบบอะครับ มา วิธีการทำนะครับ ให้ทุกคนทำแบบนี้ ให้เป็นรอยนะ ให้เป็นกากบาท นี่นะครับ เราก็ต้องพับครึ่งนะครับ นี่นะครับ ต่อไปแล้วก็แค่พับ ตรงเนี้ย ให้มาชนกับตรงกลางพอดีเป๊ะๆเลยนะครับทั้งสองทาง ใช้แปดอันสลับสีก็ได้นะครับ สลับสีจะสวย ขั้นต่อไปทำให้ตรงนี้ลงทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วรอยกลางให้มันทำขึ้นนะครับ ประมาณนี้ทำทั้งหมดแปดอัน ตัดไปตอนทำเสร็จนะครับ โอเคก่อนหลังจากที่เราได้ทำครบเราก็จะมาประกอบกันนะครับ ซึ่งวิธีประกอบก็จะประมาณนี้ เฮ้ย ก็ลง เห็นไหมครับมันจะมีแบบนี้สอดกันแล้วก็ มันจะมีตรงนี้พับลงไป เฮ้ย เอาเป็นว่าพับให้ครบเจ็ดอันนะครับ เหลืออยู่แค่อันเดียวนะครับไป เอา โอเคเหลืออันสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งอันสุดท้ายก็จะทำเหมือนเดิม นี่เลย เห็นไหม ทำแบบนี้เหมือนเดิม แต่จะประกอบกันยังไงเราก็ต้องเอาตรงนี้ มาสอดกับตรงนี้ ได้รันไปเรื่อยๆ ให้มันสอดตรงนี้ เอ๊ะ แป๊บนึงนะ ต้องขยับ ให้สอดกับตรงนี้นะครับนี่มันจะมีอยู่ แป๊บนึงนะทำก่อน นี่นะครับดู นี่มันจะมีรูอยู่ข้างๆแล้วก็ สอดเข้าไปทั้งสองทาง นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ แล้วก็สามารถเลื่อนได้นะครับ จับเลื่อนเอาเลยนะครับ นี่เราจะได้ประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยากเปลี่ยนรูปแบบเราก็แค่ทำแบบนี้ นี่นะครับ นี่เลย แค่นี้ ง่ายๆ เอ้ยหลุดก็แค่นี้แหละครับติดตามกันด้วยบาย